สวัสดีจ้าพบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ <coughs> จิเหลินชอบชอบดินทรายเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณ ดอกเตอรชัยนันท์เนาะค่ะเนาะที่มอบกองทรายให้น้องจิเหลิน นอนเล่นดีคักตื่นขึ้นมา เล่นเลยแหละกองทรายนี่ คุณแม่ยังบ่ทันได้ เอา ทางเอาท่อน้ำมาใส่ให้เขา เพราะว่ายังบ่ทันได้เขียนชื่อเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้เขียน ไอ้ที่ ด็อกเตอร์เพิ่นสั่ง ยังบ่ทันมีเวลาเลยเมื่อวานก็ไปหว่านข้าว มื้อนี้ก็จะไปฉีดวัคซีน ป้องกันไอ้ไข้หวัดใหญ่เนาะค่ะเนาะ น้องจิเหลินชอบชอบดินทรายเล่นจนแบนหมดแล้ว อากาศร้อนก็ได้ดินทรายนี่แหละค่ะ นอนเล่น แล้ว ไอ้เอาน้ำฉีดใส่ ดินทรายมันก็จะเย็นเนาะค่ะเนาะ ฉีดใส่ให้เขาเขาจะนอนเล่นประมาณนี้แหละค่ะ หมดมือเลย เล่นดีคักน้องจิเหลิน ลดภาวะการย่างรอบโลกของเขา เป็นการดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ ขอขอบคุณ ดอกเตอรชัยนันท์ด้วยจ้าเด้อ ซอยน้องจิเหลิน ย่างรอบโลกไปอีก ได้คือกันเนาะค่ะเนาะนี่ ดินทรายเขาก็แบนหมดแล้วนี่ เล่นดีคัก เดี๋ยวคุณแม่มื้อมื้อนี้จะทำทำการขุด ไอ้ฝังท่อลงไปให้ เขาเล่นน้ำในท่อเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จะทำการขุด ชุบแป้งทอดแล้วน้องจิเหลิน เล่นดินทรายจนแบนหมดแล้ว ขอขอบคุณ ไปยังดอกเตอร์ชัยนันท์เนาะค่ะเนาะที่มอบกองทรายให้น้องจิเหลิน มอบอำนวยความสะดวกให้น้องจิเหลิน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอขอบพระคุณค่ะ